สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบงค์ยี่สิบรุ่นเก่านะครับผม นี่เป็นไงแบงค์ยี่สิบรุ่นเก่านะครับผมนี่ เป็นไง นี่เป็นไงแบงค์ยี่สิบรุ่นเก่า อันนี้น่าจะประมาณห้าห้าปีที่แล้วนะครับผมเนี่ย ประมาณห้าปีที่แล้วนะครับผมเนี่ย ห้าปีแล้วนะแบงค์ยี่สิบรุ่นนี้นะครับผม รัชกาลที่เก้านะครับผมนี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ แป๊บนึง ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ